เปลือกล้างมักยีสต์นะครับ ตอนนี้กำลังสิมักยีสต์นะโห้ยนะครับ สิโห้ยอ้อมกระสอบแต่ละอันนะครับแต่ละกระสอบ ใส่ยีสต์ยีสต์นี่มักแล้วเรียบร้อยครับยีสต์เจริญเติบโตดี เออมักเข้าไปครับใส่กระสอบไปแล้วจังสิไปส่งฟาร์ม นะครับอย่างหน่อยอาทิตย์หนึ่ง หรือสิบสี่มื้อแห้งดีครับ นะครับแต่ละกระสอบผมสิได้ใส่ อ่ามักยีสต์จังซี่นะครับนี่กำลังมักชุดแรก อันนึงก็ส่งแล้วล่ะนะครับ ฟาร์มจังสิฮู้ว่ามักจังใดอ่า แต่ละกระสอบผมสิมักจังซี่ครับ ตักยีสต์ที่มันเจริญแล้วเรียบร้อยเลี้ยงยีสต์แล้วแล้วก็สิมาใส่กระสอบแต่ละกระสอบ นะครับอ่าโอ้ฝีมือครับ งัวได้กินนี่น้ำนมไหลโจกโจกเฮ้แน่นอน ได้ลูกมือครับ มาเฮ็ดซอยกันสร้างสรรค์ให้งัวนะครับ